อ่ะไปดูประชุมสภาเมื่อวานนี้นะ อ่า อันนี้ก็เป็นเรื่องที่พรรค อดีตพรรคก้าวไกล ซึ่งตอนนี้เป็นพรรคประชาชนเนี่ยเขาก็ให้ความสำคัญ ในระดับแบบโอ้โหสำคัญมากเลยนะ เพราะว่า อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับคำว่าเสรีเสรีก้าวหน้าก้าวหน้าเนี่ยเขาก็จะให้ความสำคัญมากนะ อ่า นี่เอาเสรีเรื่องเหล้าก่อนนะสุราก้าวหน้านะร่างกฎหมายสุราก้าวหน้าเมื่อวาน ก็มีการพิจารณาเรื่องนี้กัน นะครับ ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยนะครับมีวาระที่จะลงมติ พิจารณาร่างพระราชบัญญัติภาษีสรรพสามิต นะจำนวนสามฉบับนะเอาชื่อเอาชื่อย่อๆชื่อที่เป็นที่เข้าใจคือหนึ่งฉบับสุราก้าวหน้าอันนี้เสนอโดยนายเท่าพิภพลิ้มจิตรกรสสกทมพรรคประชาชน แล้วก็ฉบับสุรารวมไทย ของนางสิริวัลปราศจากศัตรูนะครับพรรครวมไทยสร้างชาติแล้วก็สุราชุมชน นายชนินทร์รุ่งธนเกียรตินะจากพรรคเพื่อไทยนะครับเป็นการลงมติหลังจากที่อภิปรายกันไปตั้งแต่เมื่อวันที่สิบแปดกันยายนนู่นนะ ก็ที่ประชุมก็ใช้วิธีการ แยกลงมติทีละฉบับ นะครับ ปรากฏว่าร่างของพรรครวมไทยสร้างชาติและพรรคเพื่อไทยเนี่ยสภามีมติรับหลักการในขณะที่ร่างกฎหมายฉบับสุราก้าวหน้านะสภาไม่รับหลักการแล้วก็มีการตั้งกรรมาธิการวิสามัญมาสามสิบสองคน แล้วก็พรรคประชาชนก็เสนอสส ของพรรคเข้าร่วมเป็นกรรมาธิการด้วยแม้ว่าร่างของพรรคจะไม่ถูกรับหลักการก็ตามนะครับแล้วก็ใช้ สภาก็จะใช้ร่างของนายชนินเนี่ยเป็นหลักในการพิจารณานะครับก็วิธีการเสนอกฎหมายคือเขาจะเอาร่างของพรรคใดพรรคหนึ่งเป็นหลักแล้วก็ที่เหลือก็เข้าไปผสมไปแปรยติไปอะไรกันไปก็เป็นว่าร่างของพรรคประชาชนเนี่ยตก คุณท่าพิภพ
อืม
นะที่ผลักดันเรื่องนี้มาตลอดสู้เรื่องนี้มาตลอดเนี่ยตกไปสภาไม่เอานะครับ
ค่ะ เพราะอย่าง อย่างก่อนหน้านี้ทางคุณวิสุทธิ์ไชยณรุณอะนะคะ ในฐานะประธานวิปรัฐบาลเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องการลงมติไอ้ร่างกฎหมายอันเนี้ยนะคะ ก็บอกว่าจากการประชุมวิปรัฐบาลเห็นว่าร่างของคุณเท่าพิภพเนี่ยเขียนในหลักการที่รับไม่ได้ค่ะ ถ้าบรรจุไปเนี่ยจะมีปัญหา ซึ่งในทางกฎหมายไม่สามารถทำได้ เพราะว่าไม่สามารถไปแก้หลักการได้ โดยสาเหตุสำคัญที่ไม่สามารถรับหลักการได้คุณวิสุทธิ์ก็บอกว่าเรื่องของการให้ผลิตสุราได้โดยไม่ต้องขออนุญาต อันนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่รับไม่ได้
อืม
คือสามารถจะต้มเหล้าได้ทุกคนน่ะ ทุกครัวเรือนได้
อาอ่า
ต้มได้ดีไม่ผิดกฎหมาย ไม่ต้องแจ้งใครแล้วด้วยนะคะ
อา
อันนี้
เสรี
เสรีจริงๆ ไม่ต้อง ไม่ต้องแจ้งใครเลย
<laughs>
ใครอยากทำก็ทำ แล้วถ้าหากว่าเสียหายและล้มตายขึ้นมาเนี่ย มันจะหนักหนาสาหัสมากนะคะ ส่วนร่างที่ผ่านสาระสำคัญต่างกันแค่ เอ่อ เรื่องการขออนุญาตใช่หรือไม่เนี่ยนักข่าวถาม คุณวิสุทธิ์ก็บอกว่าใกล้เคียงกัน แต่เรื่องการขออนุญาตเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ ถ้าไม่มีการควบคุมมันก็จะสเปะสปะ เพราะฉะนั้นประเด็นนี้จึงเป็นสิ่งที่รับไม่ได้นะคะ
อืมนะครับ คือคือ เรื่องเสรีเนี่ยนะ โอ้พอพอไม่มีการควบคุมไม่ต้องขออนุญาตพอไม่ได้อนุญาตปุ๊บเนี่ย คุณนันทิยาไม่มีสิทธิ์รู้เลยนะว่าผมเนี่ยผสมอะไรบ้างในในในเหล้าที่ผมต้มเองอะ
ใช่ใช่
ถูกไหม เออ
เสรีสุด ๆ
แล้วเออแล้วก็ เรื่องนี้ด้วยนะสองเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ย นะ ถ้าสมมุติไปขยายต้มเยอะๆแล้ว ไม่ไม่ต้องมีการตรวจสอบเรื่องสิ่งแวดล้อมอะ กระบวนการในการผลิตของเหลือของเสีย จะทิ้งอะไรยังไงได้มาตรฐานไหมก็คือมันก็ต้องคำนึงด้วยถูกไหมครับจะไปอ้างเรื่องเฮ้ยชาวให้ชาวบ้านมีสิทธิ
อืม
สิทธิชุมชนอย่างงู้นอย่างงี้นะ คือเสรีเสรีภาพน่ะดีแต่ว่ามันต้องมี มีเกณฑ์มีขอบเขตนิดหนึ่งว่าแค่ไหนอย่างไรนะครับแต่ของของร่างของคุณทัพพิภพเนี่ย ไม่มีตรงนั้นนะครับ
ค่ะ
ทีนี้หลังจากที่ร่างกฎหมายที่ตัวเองสู้ผลักดันมาตลอดและหวังจะเป็นแบบแหมชีวิตนี้ฉันต้องทำเรื่องนี้ให้สำเร็จเนี่ยนะ ไม่สำเร็จเนี่ย นายทัพพิภพลิ้มจิตรกรสสกทมของพรรคประชาชน นะครับ ก็แถลง นะหลังจากที่สภาลงมติไม่รับหลักการ ร่างนี้นะครับถูกปัดตกไปเนี่ยนะบอกว่าตอนแรกก็มีความหวังคิดว่าจะผ่านแต่กลับถูกถีบตกซ้ำอีกรอบ แต่ก็ไม่เป็นไร ไม่มีอะไรข้องใจเพราะเข้าใจว่าเราเป็นฝ่ายค้านก็พร้อมทำงานร่วมกับรัฐบาลนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ก็น่ายินดีไม่ว่าจะเป็นร่างฉบับไหนขอแค่มีเป้าหมายว่าทุกคนมีเสรีภาพในการทำสุรา มีการประกอบอาชีพของตัวเองทำลายทุนผูกขาดนะก็ถือว่าเริ่มจากศูนย์แล้วมาถึงตรงนี้ได้ก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญนะครับเดี๋ยวรู้สึกจะมีเสียงคุณทัพพิภพนะฟังกันนิดนึงแล้วกันนะฮะ
ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นการลงมติเนาะเราก็พรบร่างของเราเนี่ยก็ตกไปนะครับฉบับสุราก้าวหน้าก็จริงๆก็ตอนแรกก็มีความหวังครับมีการประสานงานกันไปเรื่อยก็คิดว่าจะผ่านนู่นนี่นั่น ก็กลายเป็นว่าเหมือน ถูกถีบเรือตกซ้ำอีกรอบแล้วก็ไม่เป็นไรครับแล้วก็จริงๆวันนี้ เราก็ไม่ได้มี อะไรที่ข้องใจเท่าไหร่ก็เข้าใจว่าเราเป็นฝ่ายค้านครับแล้วก็จริงๆพร้อมที่จะทำงานร่วมกับพรรครัฐบาลอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นร่างของใครเพราะพรรคเราเองเนี่ยก็ไม่ได้เชื่อเรื่องอื่นนอกเหนือจากเรื่องการสร้างความเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วนะครับแล้ววันนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่น่ายินดีอย่างยิ่งนะครับ อย่างเพื่อนสมาชิกพรรคสักครู่เนี่ยก็ได้มาเนาะผมว่าไม่สำคัญหรอกครับว่าร่างพรบเนี้ยที่จะทำให้ทุกคนได้มีเสรีภาพในการทำสุราประกอบอาชีพของตัวเองเนี่ย เป็นการทำลายทุนผูกขาดเช่นนี้มันจะชื่อสุราชุมชนสุรารวมไทยหรือสุราก้าวหน้าครับถ้าเป้าหมายมันเป็นของมันเนี่ยก็ดีแล้วแล้วผมรู้สึกยินดีอย่างยิ่งที่ผมไม่เคยคิดนะครับว่าหลายพรรคการเมืองเนี่ยจะมาพูดเรื่องนี้กับผมผมเริ่มจากศูนย์ครับแล้วมาถึงตรงนี้ได้ก็เป็นก้าวสำคัญแล้วคิดว่าวันหนึ่งครับ อยากให้พี่น้องจับตาดูครับมันไม่แค่เรื่องแค่ใบอนุญาตนะครับยังมีการเป็นเรื่องของภาษีด้วยที่เราต้องทำให้มันแฟร์ขึ้นกับคนตัวเล็กตัวน้อยยังไงฝากติดตามครับในการทำงานของกรรมาธิการเรื่อยๆครับว่ามันจะไปตามอย่างที่เราคิดหรือไม่นะครับหรือว่าจะมีสอดไส้ใดๆตามมาหรือเปล่าก็อยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในกรรมาธิการและการทำงานของพรรคเราครับแล้วก็นี่ก็เป็น วันหนึ่งที่เห็นแล้วครับว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยแม้ว่าเราจะไม่ได้ทำมันด้วยมือของเราเองเนี่ยแต่เราทำรณรงค์หนักพอทุกคนก็มาทำให้เราครับยังไงก็ต้องขอบคุณ
ร่างของ พรรคประชาชนคุณเท่าพิภพเนี่ยมันเขียนในหลักการเนี่ยที่รับไม่ได้นะฮะก็ไปบรรจุมันก็จะมีปัญหาถึงแม้จะพูดจากันเราก็เข้าใจไปแถลงข่าวหรือจะพูดในสภาเนี่ยในทางกฎหมายแล้วมันไม่ได้ เพราะมันไปแก้หลักการไม่ได้เลยนะฮะเพราะนั้นสิ่งที่ต้องทำได้ก็คือเราไม่สามารถรับหลักการเขาได้นะฮะความจริงก็เห็นใจแต่ว่ารับไม่ได้จริงๆในทางเทคนิคทางกฎหมายอะไรได้ปรึกษาหารือกันแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราลำบากใจก็คงไม่สามารถจะรับหลักการของท่านเผ่าพิภพได้นะฮะ
สาเหตุสำคัญที่ทำให้รับหลักการไม่ได้เลยนี่คือมีเรื่องอะไรบ้างครับพี่วิสุทธิ์
เอาก็หลักการที่ไปเขียนไว้การที่ให้ผลิตสุราได้โดยไม่ต้องขออนุญาตใช่ไหมฮะ ชาวบ้านชาวช่องสามารถผลิตได้ไม่ต้องบอกใครไม่ต้องแจ้งสัมปทามิตรเนี่ยซึ่งมันอยู่ในหลักการและเวลาไปพิจารณาในขั้น
แก้ไม่ได้
มันแก้ไขไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็เห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะเพราะฉะนั้นการที่จะ ทำให้สุราสามารถต้มได้ทุกคนทุกครัวเรือนโดยไม่ผิดกฎหมายไม่ต้องแจ้งใครถ้ามันเกิดความเสียหายล้มตายกันขึ้นมาเนี่ยมันหนักหนาสาหัสเราดูแล้วมันในหลักการนี้รับไม่ได้ก็คือไม่เป็นไรแต่ว่าเขาก็ได้เป็นกรรมาธิการอยู่แล้วนะฮะแต่หลักการนี้เรารับไม่ได้แค่นั้นเอง
หลังบ้านมีเขามีการพูดติดต่อพูดคุย
แล้วก็คุยก็เห็นใจอยู่แต่ว่าหลักการคือหลักการหลักกฎหมายนี่มันอารมณ์รวยกันไม่ได้นะครับ แต่เข้าไปพิจารณาเนี่ยหลักการก็คือหลักการเพราะฉะนั้นผิดจากนี้มันทำไม่ได้ก็เห็นใจแต่ว่าทำให้ไม่ได้จริงๆซึ่งทุกพรรคการเมืองก็ ไปเป็นวิป ร่วมรัฐบาลก็มีความเห็นตรงกัน นะฮะไม่มีเป็นทางอื่นได้นะ
แต่ว่าในร่างสำคัญที่จะผ่านครับสาระสำคัญใกล้เคียงกันเพียงแค่ ต้องขออนุญาตกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ใช่ใช่ เป็น
เขาใกล้เคียงกันแต่ว่าเรื่องการขออนุญาตมันสำคัญ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีการควบคุมดูแลเนี่ยมันก็จะสเปะสปะ เมื่อเดือนก่อนเห็นว่าตายไปเจ็ดแปดคนเจ็บอีกหลายสิบคนมันไม่มีใครรับผิดชอบเพราะฉะนั้นเราก็ห่วงกังวล พี่น้องประชาชน นะฮะว่าเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญ
อ่านะครับเอ่อคุณวิสุทธ์ก็เลยหยิบยกมาว่าเดือนที่แล้วก็มีใช่ไหมไอ้ซุ้มยาดองน่ะ ซุ้มยาดองแถวแถวชานเมืองกรุงเทพนั่นน่ะ
ค่ะ
คือพอไปเปิดเสรีแล้วแล้วไม่มีใครไปกำกับดูแลอันนี้นี่แหม ก็น่าเป็นห่วงเพราะว่า คือจะไปบอกว่า ชาวบ้านเขาไม่ไม่ไม่มีใครการันตีได้หรอก นะ เออชาวบ้านก็ก็เป็นมนุษย์อ่ะ นะผมก็เป็นมนุษย์คุณนันทิยาคุณผู้ชมก็มันก็มีแหละไอ้ไอ้ที่ดีก็มีไอ้ที่ไม่ดีก็มีไอ้ที่โลภมากไอ้ที่ที่แบบไม่คิดถึงคนอื่นก็มีใส่ผสมผสมไอ้นี่ให้มันต้นทุนถูกๆนะขายได้กำไรเยอะๆขายกินแล้วมันจะปวดท้องจะอะไรก็ช่างหัวมันก็มีไอ้คนที่เขารับผิดชอบก็มีแต่ว่ามันก็ต้องมีกติกาแต่คุณของพรรคประชาชนเนี่ยเท่าที่เราดูเนี่ย คือ เอานะ ยึดยึดโยงกับประชาชนไม่เป็นไรประชาชนเนี่ยเขาไม่นี่หรอกหน้าแหมอย่างงู้นอย่างนี้นะโอ้มันไว้ใจมันไม่ได้นะคือเวลาเขียนกฎหมายไปคิดคิดเลื่อนลอยแบบนี้ไม่ได้นะก็เลยตกไปอันนี้เป็นเรื่องเรื่อง เรื่องแต่คุณทัพพิภพนี่เก่งนะคุณนันทิยาผมดูจากที่ให้สัมภาษณ์เมื่อกี้นี่นะ คือพอกฎหมายแกตกปุ๊บเนี่ย แกเคลมเลยว่าเนี่ยเนี่ยสามารถไปคุยได้ว่าเนี่ยอ๋อไม่เป็นไรนี่ก็เป็นฝีมือของเรานะ ทำให้คนหันมาพรรคการเมืองอื่นหันมาสนใจเรื่องที่เรารณรงค์เนี่ยโอ้ยเราออก เราออกแรงรณรงค์หนักเลยเห็นไหมแม้ว่าร่างเราไม่ผ่านแต่ว่า สิ่งที่เราคิดเนี่ยคนอื่นเข้าไปทำ อ่าเห็นไหม เออเวลาหาเสียงก็ไปพูดกลับไปพูดต่อได้เนี่ยนะโอ้ไม่ต้องกลัวนะพวกพรรคต่างๆเนี่ยเขายอมรับแนวคิดเราหมดแล้วนะ <chuckles>
ก็ได้ผลงานไปเรียบร้อยแล้ว
มี เออได้ผลงานไม่ได้เก่งเก่งเก่งนะเก่งเรื่องนี้แบบนี้นะอืม
ค่ะ